ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดียชาแนลนะคะ ไม่รอช้านะพี่น้องนะ ยกโครงนะคะโครงห้องน้ำออกมานะคะ ก็ เริ่มสังกะสีทันทีหลังคาทันทีนะ
เอาด้านโน้นมา
ชักช้าอยู่ใยนะ เวลาไม่เคยคอยใครนะ
มาแจ๋ว แจ๋วโทรศัพท์โอ้โหแจ๋วเลย
เวลาไม่เคยคอยใคร เราต้องรีบทำนะคะ
ใครสั่งนี่ใครสั่งนี่ใครสั่งนี่ ฮะ
เอาทำไมสั้นแท้น่ะ
ใครสั่งเลยใครวัดนี่
อะไรวะ
ใครวัดนี่
ไม่ได้คิดเผื่อเหรอ
อาลูซิ่งผิดไซส์นะครับ
เอาขยับเข้าเอาเหล็กสองตัวขยับเข้า
ไม่เข้าแล้วคันนี้
ก็สั่ง3 เมตร 20นะ
แก้ไขยังไง
วัดดูสิ
เอาตลับเมตรมาสิ
สั่งใหม่บ่หรือว่าเพิ่มเอาตลับเมตรให้ช่างพงวัดดู
เอาแล้วพี่ใหญ่พี่ใหญ่พี่ใหญ่เกิดปัญหาแล้วพี่น้องเอ้ย
น้ำมันไม่เราทำมาป่ะ
โบเห็นนะ
ตลับเม็ดกระซื้อไม่อยู่นะเมื่อวานเนี่ย
ครับ ทำไมค่อยสั่ง3 เมตร 20
พลาดเลยโอ้ย ดูกินเลย
โอ้ยอะไรวะ โอ้ยมัน3 เมตรพอดีอันนี้นะ
3 เมตรพอดีใช่ไหม
เขาตัดผิดไหม
เขาตัดมาผิดส่งมาผิด
ร้านเขาแล้วดูใบเสร็จสิ พี่เอาใบเสร็จมาดูดิ น่ะอยู่ที่ดินน่ะ
ยิงไหมนะ ค้อนหน่อยเดียวบ่ได้บ่
ไม่ได้เลยแหละไม่ได้เลยตัดไม่ได้
มันยิงไม่ได้แล้ว
ไม่มีค้อนเลย
ก็มันต้องแบบนี้มันต้องเอาข้างหลังเข้ามา
เออ
โอ้
เกิดปัญหา
เหลือเลยครับ
อะไรวะขาดไป20 เซน
เออ
ใช่ สรุปต้อง แก้ไขเนาะ
เอาตัดย้ายไปล้างมา
ย้ายเปเข้ามา
เฮ้ยพลังมีหักลังเลยหรอก
ย้ายแปรเนาะแล้วก็ตัดเหล็กออก เอาแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไป
ย้ายแปรเอา
เอามาเอาลงไว้
โอ้ย เซ็งเนาะ
เซ็งเลย
หมูหมูหมู
เอาลูกหนูมา
ตัดเลยตัดไปแล้วตัด โอ้เลย
ตัดโลด
แล้วตัดนี่นะ
สีหลังนะ
เอาแว่นมาด้วย
เอาแว่นตามาด้วยนะแว่นตา อ้อนตรงนี้ตัวนั้นนะ ไอ้เนาะ
ไม่ได้พลังมีฮะพลังไม่ได้หรอก
อันนี้โทษใครไม่ได้นะต้องโทษตัวเองเท่านั้น
สดร้านด้วย
เจ้าเดียวกันเอาละ
ให้เขาออกอันนั้นให้หน่อยเด้อ
เอาดิใช่ไหมได้
มันเป็นหยัง
กระดาษน่ะให้เขาเขียนให้หน่อยเด้อ
เขียนดินนะบอก
ใช่ใช่ เอามากล้องมาข่อยท้ายให้มา ลุงนี่อย่างแงนขึ้นไปเด้อ ห้อยสิอันนั้นน่ะมันมือตรงมือจับน่ะ
เชื่อมกัน
ตัดเร็วตัดอยู่หรือเปล่า
ไม่จับตัดนี้แล้วก็เอาเข้ามานี่
เออตัดอยู่เลย
ต้องตัดแปะก่อนนะคะแล้วก็เลื่อนเข้ามานะ ช่างใหญ่นะคะสั่งของผิดนะสังกะสีนะคะมันต้องชี้สั้นกว่านะ แล้วก็ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน
สวัสดีนะ FC ทุกท่านนะครับ ก็ สรุปเราต้องได้ตัดเนาะ
ใช่
เราต้องได้ตัดแล้วขยับเข้ามาเนาะ
ถูก
เพราะว่าพอดีว่าหลังคามันไม่พอดีนะ FC
พอดีว่าคนสั่งก็ผิด
ใช่
ไม่ได้มา
พลาดนิดหน่อยนะ ก็เลยจำเป็นต้องเลื่อนนะ FC เลื่อนนิดหน่อย
เลื่อนแปร
โอ้ตัวนี้ก็เชื่อม
พี่น้อง
อันนี้เชื่อมหรือแต้มนะ
เชื่อมเนี่ยเลย
โอ้ไม่ได้แต้มเหรอ
ไม่
ปกติช่างพงจะแต้มนะ
เดี๋ยวพักเลย โอ้ตัวอยู่ที่บ้านก็ได้ตัดเลย เดี๋ยวเข้า
เอาแล้วยังไม่สั่ง
เรายังสั่ง
เอาสั่งแล้วนี่
สั่ง
โอ้แจ๋ว
โอ้ยังไม่สั่ง
สั่งเหรอ
ยัง บอกให้เอา3.20 เมตรทำไมเอา3 เมตรพอดีวะ
ของช่างพง สื่อสารผิดพลาด
ใส่แหละโทรศัพท์บัดนี้
ต้องได้ตัดไม่ได้คือ
ไม่ใช่หรอก มัน เนาะ
มันต้องอย่างนี้
ในคุยในพื้นที่รู้เรื่องเนาะ
มันตรงข้ามเซเว่น คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนพบกันใหม่สวัสดีค่ะ